โอเคสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วกับบูสซีจีกับเกม Space of the Light Part ที่3แล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนนะทำไมเสียแปลกๆวะ <c oughs> ก็อ๋อเสียแบบนี้ก็ถูกแล้วลนะหลอนไปเองพาร์ทที่แล้วนี่เราโดนไล่ยิงจนกวดยับโดนยิงจนกวดมาตงโดนไล่ยิงจน แบบโอ้โหไม่ปาซิโฟไล่ฆ่าแกงกันเลยนะแ,แล้วเราก็จะไปเจอคนหนึ่งว่าทําไมมันถึงพูดภาษาอเมริกันได้ทั้งที่เป็นคนในในดูใบแท้ๆนะเดี๋ยวเราแบ๊บนึงเช็คกิ้งฟอร์อัปเดตอะไรวะโอเคเราเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าต่อโอ้โหจำไม่ได้นะว่าเราตกมาในเ,เขาเรียกว่าไม่เชิงตกดีเราลงมาดีกว่าบอกเกินอะไรวะเนี่ย ไนักกินมาจากข้างล่างเนี่ยคนเหม็นเลยอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตก็ได้นะเราไม่รู้อะไรทั้งนั้นใช่แสงอยู่ข้างหน้าได้เลยบอสกระสุนเหลือดหนึ่งกระสุนเหลือด48คราวที่แล้วก็ยิงหนักเอาเรื่องยังไงต่อมองนี้หรอเล็บชิปดอบ มาตามมาโหคืออะไรวะเนี่ยตอนนี้ฝนตกอยู่นะอาจจะมีเสียงซาส่าหน่อยไมค์ผมก็ดีเกินแม่งได้ยินด้วยเฮ้ยลูกเฮ้ยพวกเห็นอะไรพวกนี้ไหมไม่คืออะไรไม่รู้เหมือนพิธีกรรมอะไรบางอย่างมาเอ้ยมันมีเปียนโนดด้วยลูกโก้เงียบหน่อยขอโทษทีโหแม่งทำพิธีกรรมอะไรวะ ภานนี้มายจะเบาหน่อยเพราะว่าผมปรับลงแล้วก็ใช้ไวอเมิเตอร์ปรับขึ้นโอ้โห <c oughs> บ้าเอ้ยี <c oughs> พ,พวกทหาร <c oughs> อีฝั่งนี่ <c oughs> ดูสิมันฆ่าผู้ทิ้งหมดเลย <c oughs> รู้สึกว่าเพิ่งตายสดๆเลย <c oughs> ใช่บ้าเอ้ยเออมันเหมือนเพิ่งตายสดๆมากเลยดูดิศพแม่งยังเหมือนใหม่ๆโอ้โห มีบางอย่างอยู่นี่เฮ้ยอืม <those> ฉันจะทำแบบนี <player> ้ไปเรื <fucking inappropriate> ่อยๆจนกว่าแกจะบอกมีทหารเท่าไหร่นี่มาที่นี่แกไม่รู้หรอว่าตอนนี้เตอร์ทำอะไรพวกเราใช่ ตอนที่เต๋ก็เหมือนเสียลูกบอลบางอย่างไปไปเวดูไปอาจจะฆ่าพวกแกหมดาจะฆ่าพวกแกหมดันให้ความหวังพวกแกแล้วเสียเอมันก็หาพวกเราไม่เจอหรอกันฆ่าจะฆ่าแกอย่ายิง ฉิวว่าฉันจะโง่เหรอใช่แกก็วางอาวุธก่อนสิแกชื่ออะไรฉันแม็กฟอร์สันแล้วคุณล่ะฉันคือจัปาล์ว็อกเกอร์วกเรามาหาคุณจริงเหรอแล้วเขาอยู่ไหนทำให้ฉันเซอร์ไพเรื่อยเลยนี่ฉันพูดไม่ได้ เขาจะไปคุยกับคอมมานเดอร์ป่อยฉันไปเถอะเพราะเขาอยู่ข้างล่างโอเคเขาจะรออะไรแล้วฉันจะรออะไรฉันจะลงไปคุยข้างล่างดีนะผมไม่ยิงเพราะเขาหยิบปืนแล้วเราจะไปไงต่อเช็คศพสิโอเค The Hostage เก็บอาสตันเกนิตกระดาษสกอตเพื่อเปลี่ยนคนจีเพื่อปลาโอเคจะไปคนเราต้องลงไปข้าล่งอยสเตปเป็งคนพอัพดอินเทลเิเทลเจก็คือกระดาษที่นี่เหมือนเซฟเฮาส์เลยเย็น มีคนเข้าดีนมาแต่ผมไม่สนใจจริงอยู่ผมมาอยู่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวนะป่าเอ้เพิ่งลบป่าเดี๋ยวนะเปลี่ยนโหมดไงอ่ะาเอ้พวกมันมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนโหมดก่อนกดซีเปลี่ยนโหมดโอเค พวกนี้มันยิงเราทำไมโชกแม่งเลยยิงกูทำไมถอยหน่อยจับประตูสุดยอดระวังพวกมันยิงกันนาเดี๋ยววิ่งเลยมันไมาอยู่กันมาเร่พวกมันฆ่าคนเราต้องช่วยประชาชนเออ ต้องไปเฮ้ยเฮ้ยเดี hmm. ๋ยวเดี๋เดี๋หลงล้าไปหมดแล้วไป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 มันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้มาเฮ้ยต้องเปลี่ยนปืนแล้วอ๋อหลอนหลอนมาไปไปอย่าชิบหายมาว่าสัตว์ย่างย่างย่ง เดี๋ยวอ้ยโอเคอเค UMP มี้าตายไม่ได้ตายมีลูกอ๋อยู่นี่ระวัออวงอืมเอ้ยโผล่มาไหมนักประชาชน ยิงอย่างประหยัดเกมนี้ก็สูญไม่พอชิมหายอะไรหลบผีอะไรโอเคเราต้องรีบไปโลกุ่นก็จริงอยู่นะว่าพวกเติมที่เติมจะมาเคลียร์พวกนี้ไปพวกนิ้านอเมริกันทั้งนั้นเราต้องรีบหาจอห์นคอนราดแล้วเราจะช่วยยังไงเพราะเราสามารถพูดคุยกับพวกนี้ได้ โอเคเขาจะยกเริ่ภารกิจแล้รเ่ไงว่าจะทำได้พวกเราต้องทำพวกเราต้องเปิดประตูโอเคพวกเราต้องทำเท่านั้นเออแต่ตอนพูดก็ลืมลืมฟังเสียงตัวเองด้วยนะว่าเสียงมันดังหรือเปล่าก็น่าจะดังนลถ้าไม่ดังเดี๋ยวค่อยปรับพานาเอามีหรือเปล่าอู๋อะไรเนี่ยที่นี่เหมือนรังทหารอะไรบางอย่างเลย I'm going to kill them all. We can't let that happen, Walker. I'm not going to. I'm going to walk up down Follow me. I know there's a lot of you asking the same question right now. Why? Well, I'd like to ask you the same thing. There was no reason for any of this. We mm -hmm. made it mm -hmm. choice. You broke it. We gave you a to surrender. Then you ignored it. Why? Why? I mean, why would you do that? You chose it None of us. เฮ้ยเดบอกว่าทำไมพวกเราต้องฆ่ากันนีลเพแกมันทำให้ฉันตกกระโปงไงล่ะโอ้พวกมึงอะทำให้กูตกกระโปงอะไรแกนี่ลเช่อาร์ส uh. ค uh. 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 uh ิวอืเออีบอ้อมาฆ่าาฆ่าอู พี่นะนะพอไม่กิงเยอะตายถึงทั้งหมดอ๋อใครไม่กินกันเนี่ยลันเชอร์วะปืนปันแกนินปืนแกนินไปแดงไอพวกนี้มันก่อการร้ายแล้วไม่ใช่ทหารและมันมากันเยอะมากันเยอะก็ไปอยู่ไม่วิ่งไลยขาดข้ามาเยอะละมึงอ่ะไปยัง มีบ่บก็มีแล้วอะไอ้ยข้างล่างเป็นรูเลยสัต่อแถวกันไปไนี่เลยนะก็เสร็จกูดิเดี๋ยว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 เดวเดียวีองคับยากอยู่แล้ววยสวยเดี๋ย,ย,ยวนะไปไหนแล้ววะ มื่อกี้เห็นวิ่งไปทางซ้ายไปแวบบตัวนั้นแน่เลยโดดลงยิงทิ้งยังไม่ตายก็ยิงทิ้งเฮ้ยโอ้โหไม่มาเยอะกูหลบก่อนเจออะไรไม่รู้อูหลบก่อนปืนยังขลังไม่มีเนาะแต่ข้างหน้า ตาคุณรู้เธอเหลี่มยกขึ้นไม่สูงตายตายตายตั้งแต่กับผมไอ้คีไว้ตอนนี้หาทางลงทางนั้นเขาค่อยวิ่งไปไม่วิ่งเร็ววิ่งเร็วแล้วเขาเขากับตายตายตายหนุนหลบได้ไงเก่งมบ้าตายคอแตกเฮ้ยอคือ ไม่ไหวแล้วปากกาเน็ไปก่อนหลบนะศูนย์ได้ประมาณไหนโอเคประมาณนี้แล้วกันแ,กแ,กแตกไอ้เคีดิตแตกแตกแตกอู้เนี่ยจะแตกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ูจะลุกยิงต่อไปเดี๋ยวโอ้กูแตกเอาใหม่อิชิบหายโโอ้หเออระเบิดตรงนั้นไม่ได้นี่โอ้โหไม่เกิดเรื่องหรอกดิวูยิงเดียวตัวผมหมดอ่ะมาดิหมดยังหมดยังหมดหมดกระสุนกูก็จะหมด มีแต่ให้เก็บระเบิดแต่ไม่มีให้เก็บกระสุนตายซะโอ้โทโอ้สุนเลยนเฮ้ยเราวิ่งมาอันนี้โอเคยไปปาเรา,มาสมกัอนอันนี้วิ้ยโอ้โหขัติด ไม่ใช่ฮอตเตยตัวนี้ไม่ใช่ฮอตเตย์นี่บ้าระกระสุนปืนนี้มาอันนี้อันนี้เขาให้เราโคบูมั้งกันจะไม่ผิดไปแล้วก็อะไรนะเล็บชิปเออสวยตายมึงอ่ะตายมึง ปืนแล้วกูได้ปืนแล้วตายระเบิดเป็นหนึ่งทีทาไหมเ้โอ้ยาดสายเฮ้ยตายจะลาอู่ละตายจกระทุละมาว่างมึงนะอ่ะเฮ้ยช่วยช่วยปืนร้อนมาดง อันนึงขอเวลาแป๊บนึงเอาแลใช้เทเล็ยิงมา,งา,งางงดีทำเหรอตอร้องเออปังโอ้โหโอ้โอ้ดีนะพระเจ้าช่วยเป็นไงกันบ้าง รู้สึกวักซีเยะนะแล้วไหนซิวิเลียนะะะ่ะอะไรเนี่ยเขาพูดอะไรอ่ะเขาเขาให่อยากให้พวกเราไปโอเคงั้นพวกเราจะไปงั้นตามมาพวกซิวิเลียนเขาไล่พวกเรานะที่จริงภารกิจเนี้ย มันไม่สมควรค่าทหารนะพวกเราไม่สมควรค่าทหารแต่พวกเราต้องยิงเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องของมันนะแล้วการสปอยชิบหายโอเคแล้วก็พานีเอาไว้จบสำหรับแค่นี้ไว้เจอกันพาร์ทสี่นะฮะก็เจอ Space of The Line g เกมหลอน APS นะฮะไว้เจอกันพาร์ท <Okay, S 1> หน้า <marker. S 1> นะอว